บทความแปลภาษาไทย อุตสาหกรรมบันเทิงในปัจจุบันดูเหมือนกำลังวกกลับสู่หนึ่งในยุคที่อันตรายที่สุดของมัน ยุคที่หมกมุ่นกับความผอมแบบสุดโต่งในช่วงต้นทศวรรษ 2000 มาตรฐานความงามที่เคยดูเหมือนล้าสมัยกำลังกลับมาอีกครั้งด้วยความรุนแรงที่น่าตกใจ ไม่ว่าจะเป็นบนพรมแดง หน้าปกนิตยสาร ภาพถ่ายสนามบิน หรือบนเวทีคัมแบ็กเราก็เห็นไอดอลและคนดังมากมายที่ผอมลงอย่างเห็นได้ชัด จนแฟนๆ ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ และนักวิเคราะห์วัฒนธรรม เริ่มแสดงความกังวลอย่างกว้างขวาง อะไรกันแน่ที่ผลักดันให้เกิดการย้อนกลับไปสู่ค่านิยมรูปร่างที่อันตรายแบบนี้ และทำไมมันถึงเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ ทั้งในวงการ Kpop และวงการบันเทิงตะวันตก เพื่อเข้าใจสถานการณ์ตอนนี้ เราต้องยอมรับก่อนว่า Kpop เองก็มีแรงกดดันให้ไอดอลต้องผอมมาตลอด ตั้งแต่ช่วงปลายยุค 90s ถึงต้นยุค 2000s การ diet หนักแบบสุดโต่งแทบจะเป็นเรื่องปกติของวัฒนธรรมเด็กฝึกหัด เรื่องเล่าเกี่ยวกับการกินมันสะเพศเพียงลูกเดียวทั้งวัน การงดอาหาร หรือการถูกบังคับชั่งน้ำหนักอย่างเข้มงวด ถูกมองว่าเป็นความเสียสละที่จำเป็นต่อการประสบความสำเร็จ แม้ว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมา วงการบันเทิงจะอ้างว่ากำลังก้าวข้ามมาตรฐานที่โหดร้ายเหล่านั้น โดยเฉพาะหลังจากที่ผู้ชมทั่วโลกวิพากษ์วิจารณ์ แต่สิ่งที่แฟนๆ เห็นตอนนี้กลับชี้ให้เห็นว่าแรงกดดันเหล่านั้นไม่เคยหายไปจริง ๆ มันเพียงแค่กลับมาอีกครั้งพร้อมเชื้อไฟใหม่ เครื่องมือใหม่ และแรงกดดันสังคมที่รุนแรงยิ่งกว่าเดิม โพสต์หนึ่งบน Reddit สะท้อนปรากฏการณ์นี้ได้อย่างชัดเจน ผู้ใช้คนหนึ่งเล่าว่าตนเลิกติดตามไอดอลหลายคน เพราะการลดน้ำหนักของพวกเขาดูผอมจนช็อก จนเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกไม่ดี สิ่งที่ทำให้หลายคนตกใจคือความจริงที่ว่า ผู้ใช้จำนวนมากเห็นตรงกัน ว่าช่วงหลังไอดอลหลายวงดูผอมลงอย่างน่ากังวล และนี่ไม่ใช่เรื่องของศิลปินเพียงหนึ่งคน แต่มันเป็นรูปแบบที่เกิดขึ้นทั่วทั้งอุตสาหกรรม และปัญหานี้ไม่จำกัดแค่ Kpop คนดังทั่วโลกก็ดูเหมือนกำลังเล็กลงต่อหน้าเรา พรมแดงฮอลลีวูดเต็มไปด้วยคนดังที่ผอมจนเกินไป สวมเสื้อผ้าที่เน้นกระดูกซี่โครง กระดูกไหปลาร้า และกรามที่แหลมคม กรณีที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคืออาริอาน่ากรันเดในช่วงโปรโมทหนังวิกเก็ต เธอปรากฏตัวด้วยรูปร่างที่ผอมลงอย่างมาก จนผู้คนตั้งคำถามว่าเธอสบายดีไหม และวงการบันเทิงกำลังหวนกลับไปยกย่องความผอมแบบสุดโต่งอีกครั้งหรือเปล่า นักวิเคราะห์วัฒนธรรมจำนวนมากมองว่าหนึ่งในตัวแปรสำคัญคือการแพร่กระจายของยา GLP-1 อย่าง Ozempic และเมาจาโร ซึ่งเดิมถูกใช้สำหรับผู้ป่วยเบาหวาน แต่ตอนนี้ถูกใช้เป็นยาลดน้ำหนักแบบเร่งด่วนในหมู่คนดังฮอลลีวูด บางสื่อวงในยังคาดเดาด้วยว่า บริษัทบันเทิงในเกาหลีอาจกำลังสนับสนุน หรืออย่างน้อยก็เปิดทางให้ศิลปินของตัวเอง ใช้วิธีการแบบเดียวกันเพื่อให้ผอม อีกเทรนด์คือการศัลยกรรมดูดไขมันกระพุ้งแก้ม หรือ buccal fat removal ที่ทำให้ใบหน้าดูแคบและตอบ ซึ่งกำลังฮิตมากในฝั่งตะวันตก และเริ่มถูกสงสัยว่ากำลังเป็นเทรนด์ในหมู่ไอดอลเกาหลีเช่นกัน ผลลัพธ์คือใบหน้าที่ตอบจนเกือบจะโบ๊ะ ไม่น้อยแฟนๆ มองว่ามันดูไม่ธรรมชาติ สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือ เมื่อความเปลี่ยนแปลงแบบสุดโต่งถูกเห็นบ่อยๆ มันก็กลายเป็นความปกติของมาตรฐานความงามในปีถัดไป แต่จะโทษยาและศัลยกรรมอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะการเปลี่ยนแปลงของมาตรฐานความงาม มักจะเกี่ยวข้องกับสภาพเศรษฐกิจและการเมือง นักทฤษฎีหลายคนมองว่าเมื่อโลกเกิดความไม่มั่นคง เศรษฐกิจตกต่ำ ความขัดแย้งทางสังคม มาตรฐานรูปร่างมักจะหดเกร็งตามไปด้วย ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตคนหนึ่งตั้งข้อสังเกตว่า ผู้หญิงกลับไว้ผมยาวขึ้น แต่งตัวมิดชิดขึ้น และผอมลง ซึ่งสะท้อนอุดมคติแบบอนุรักษ์นิยมต่อความเป็นผู้หญิง แม้บางคนจะคิดว่าการตีความนี้สุดโต่งไป แต่ประวัติศาสตร์ชี้ว่าความงามสะท้อนอารมณ์ของสังคมเสมอ เมื่อโลกวุ่นวาย ผู้คนมักโหยหาความควบคุม และร่างกายผู้หญิงก็กลายเป็นสิ่งที่ถูกควบคุมแทน แรงกดดันเหล่านี้เริ่มแสดงออกชัดใน K-POP ตัวอย่างล่าสุดคือวิดีโอซ้อมของ NingNing AESPA ในงาน Amazon Music Live ที่ทำให้ผู้ชมตกใจเพราะขาเธอผอมมาก จนแทบไม่เหมือนเดิม คลิปนี้ไวรัลและเต็มไปด้วยคอมเมนต์กังวลเป็นแสนคน คนตั้งคำถามว่าทีมงานรอบตัวเธอไม่สังเกตเลยหรือว่าเธอดูอ่อนแรงจนผิดปกติ Giselle เพื่อนร่วมวงก็ถูกพูดถึงเช่นกัน ภาพของเธอที่หน้าตึก KBS แสดงให้เห็นรูปร่างที่ผอมลงอย่างรวดเร็ว จนแฟนๆหลายคนตกใจ ฟอรัมเต็มไปด้วยการเปรียบเทียบ ภาพเก่า ใหม่ จนเห็นได้ชัดว่าร่างกายของเธอเปลี่ยนไปมาก แฟนๆ ของ Red Velvet ก็เป็นห่วงเวนดี้และจอยเป็นพิเศษ โดยเฉพาะจอยที่เคยถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องน้ำหนักมาก่อน แต่ตอนนี้กลับผอมลงจนเห็นซี่โครง และเอวเล็กจนเกินไป หลายคนกังวลว่าการเปลี่ยนแปลงของเธออาจไม่ใช่เรื่องสุขภาพดี แบบที่หลายคนอยากให้เป็น และปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับไอดอลหญิงเท่านั้น ไอดอลมานะชายหลายคนก็ดูผอมลงอย่างเห็นได้ชัด ทั้งมาร์คและเจแฮนของ NCT รวมถึงแบ็คแยนของ EXO แฟนๆ เริ่มคิดว่ามาตรฐานใหม่ของไอดอลชาย คือต้องผอมจนเหมือนนางแบบ แทนที่จะมีกล้ามเนื้อแบบเดิม ช่วงที่น่าช็อกที่สุดคือเมื่อวูยอง ATEEZ บอกในไลฟ์ว่าลดน้ำหนัก และอยากลดอีกทั้งที่เขาดูผอมอยู่แล้ว นี่สะท้อนว่าความผอมสุดโต่งกลายเป็นมาตรฐานปกติในหมู่ไอดอลชาย แม้แต่ไอดอลที่เคยกล้ามแน่นอย่าง V Jungkook รอมอ BTS ก็ยังดูผอมลงอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะจองกุกที่เคยพูดว่าเขาต้องให้สารน้ำทางเส้นเลือดบ่อยทำให้หลายคนกังวลว่าร่างกายของเขาอาจกำลังรับภาระเกินขีดจำกัด หนึ่งในตัวอย่างที่น่าเศร้าที่สุดคือ HyunA หลังแต่งงานกับยองจุนฮอง เธอดูสุขภาพดีขึ้น และมีน้ำหนักขึ้น แต่กลับถูกโจมตีอย่างหนักถึงขนาดมีข่าวลือเรื่องท้อง เธอถึงขั้นตำหนิตัวเองใน IG และประกาศว่าจะลดน้ำหนักแบบสุดโต่งอีกครั้ง ไม่นานหลังจากนั้นเธอเป็นลมบนเวที Waterbomb มาเก๊าจนทีมงานต้องอุ้มลงจากเวที เหตุการณ์นี้เป็นไวรัลไปทั่วโลก และกลายเป็นหลักฐานสำคัญว่าความผอมสุดโต่งไม่ใช่แฟชั่น แต่เป็นความเสี่ยงถึงชีวิต อาการของเธอคือ vasovagal syncope ซึ่งยิ่งแย่ลงเมื่อร่างกายขาดสารอาหาร นอนไม่พอ หรือขาดน้ำ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นง่ายในหมู่ไอดอลที่ต้องซ้อมหนักแต่กินน้อยเกินไป ชัยยองของ Twice ก็เผชิญเรื่องเดียวกัน เธอโพสต์ภาพกำลังให้น้ำเกลือเพราะรู้สึกอ่อนแรง สุดท้าย JYP ต้องประกาศพักงานชั่วคราว เพราะเธอเป็น vasovagal syncope เช่นกัน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นสัญญาณของวัฒนธรรมที่บิดเพี้ยน ที่ให้รางวัลกับความผอมมากกว่าสุขภาพ เบื้องหลังเวทีอดีตเด็กฝึกหัดหลายคนเล่าว่า บางค่ายปรับเงินหากเด็กฝึกหัดน้ำหนักขึ้น บางค่ายให้ชั่งน้ำหนักทุกวัน บางคนยอมอดอาหารเป็นวันๆ สิ่งเหล่านี้ถูกสังคมยกย่องว่าเป็นวินัย ทั้งที่จริงแล้วมันคือการทำร้ายร่างกายตัวเอง ยิ่งไปกว่านั้นโซเชียลมีเดียยิ่งทำให้สถานการณ์หนักกว่าเดิม เพราะรูปที่ได้ไลค์มากสุดมักจะเป็นรูปของศิลปินที่ผอมที่สุด กลายเป็นวงจรที่ยิ่งผอมยิ่งดัง ยิ่งผอมยิ่งได้สปอนเซอร์ทำให้มาตรฐานความงามเบียวมากขึ้นเรื่อยๆ ปัญหาร้ายแรงอีกอย่างคือแฟนๆ รุ่นใหญ่ เห็นแล้วทำตาม พวกเขาเริ่มลดอาหาร ออกกำลังกายแบบหักโหม หรือทำตามเคล็ดลับอันตรายในอินเทอร์เน็ต แต่ในขณะเดียวกัน การตระหนักรู้ก็กำลังเพิ่มขึ้น แฟนๆ หลายคนเริ่มออกมาพูด ไม่ใช่เพื่อโจมตีไอดอล แต่เพื่อกดดันบริษัทให้รับผิดชอบต่อสุขภาพของศิลปินมากขึ้น สิ่งที่วงการบันเทิงต้องการคือการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรม ที่มองว่าร่างกายที่ดีต่อสุขภาพมีค่ามากกว่าความผอมที่อันตราย ความผอมสุดโต่งไม่ควรถูกมองว่าเป็นความสำเร็จ แต่มันคือการขอความช่วยเหลือ หากวงการยังเดินหน้าต่อไปในเส้นทางนี้ เราจะเห็นไอดอลล้มบนเวทีมากขึ้น เข้าโรงพยาบาลมากขึ้น และอาจเกิดโศกนาฏกรรมที่เลวร้ายกว่านี้อีก การเป็นลม ภาวะขาดสารอาหาร โรคหัวใจ ปัญหาฮอร์โมน และความเครียดทางจิตใจ ไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันเกิดขึ้นแล้ว อุตสาหกรรมต้องรับรู้ว่าไม่มีการแสดงใด รูปใดหรือคัมแบ็กใด ที่มีค่ามากกว่าชีวิต